ต้นเตย ต้นปาล์ม เค้กวันเกิดนี่อาม่าขอบใจมากๆเด้อ มันต้องอาม่าซื้อให้พวกเธอเนาะ พวกเธอเป็นคนดีขอให้เจริญเจริญ ต้นเตย เงินฝากมาให้แม่เธอซื้อกับข้าวให้อาม่ากินน่ะ พันหนึ่งน่ะแม่เธอซื้อมาแล้วนะอย่าไปต่อว่าแม่เด้อ ถ้า เธออยากซื้อมาทุกเดือนทุกเดือน อาม่าก็จะอยู่กินให้อีกประมาณสี่ปี อาม่าถึงจะลาพวกเธอเด้อ สาธุให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง
อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
โอ้อยู่ สา
you.
ธุตุน เจ้าเป็นคนดีตลอด ถ้าแม่เฮ็ดอิหยังผิด แต่หนหลังบ่ต้องคิด อดีตอันใดสวยงามจึงเอามาคิด เจ้าต้องอภัยทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุ